ในโลกที่ทุกวินาทีถูกบันทึกและแชร์ความฝันใหญ่ของคนรุ่นใหม่ คือการสร้างเสียงในโลกโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือ YouTube แต่ก้าวแรกคือบททดสอบที่แท้จริง หญิงสาววัยทำงานที่อาศัยอยู่ในเมืองที่ไม่เคยหลับใหลแสงไฟจากตึกสูงและเสียงคนพลุกพล่าน กลายเป็นฉากหลังของชีวิตประจำวันที่เธอเดินทางกลับบ้าน ผ่านถนนที่เต็มไปด้วยป้ายโฆษณาดิจิทัล และเสียงบีบแตรของรถ โซเฟียทำงานในออฟฟิศแห่งหนึ่ง แต่ใจของเธอหลงใหลในโลกออนไลน์ และอยากลองสร้างช่อง TikTok ของตัวเองในช่วงเวลาว่างเพื่อสื่อสารและแบ่งปันเรื่องราวชีวิตจริง ๆ วันหนึ่ง โซเฟียตัดสินใจถ่ายคลิปแรกของเธอ แม้จะไม่มีอุปกรณ์ถ่ายทำมืออาชีพ มีเพียงโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าและไฟจากหน้าต่างห้องเล็ก ๆ ที่บ้าน คลิปนั้นเล่าถึงวันที่เหนื่อยล้าและท้อแท้ในงานประจำ แต่มุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ เธอเผยความจริงใจ และส่งข้อความถึงทุกคนที่กำลังฝ่าฟันชีวิต คลิปถูกโพสต์ แต่ยอดวิวต่ำและแทบไม่มีคอมเมนต์ โซเฟียเริ่มรู้สึกหวั่นไหว เมื่อบางคนแสดงความคิดเห็นเชิงลบ และดูเหมือนจะมองข้ามเธอ
แต่แล้วไมค์นายหน้าที่เชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์ ได้ทักเธอผ่านข้อความใน TikTok ไมค์แนะนำให้โซเฟียลองทำเนื้อหาแบบใหม่ มันเรียนรู้เทคนิคตัดต่อ และวิธีสื่อสารผ่านวิดีโอที่เข้าถึงใจผู้ชมมากขึ้น โซเฟียยอมรับคำแนะนำอย่างเปิดใจ และไม่ยอมแพ้ เธอใช้เวลาหลังเลิกงานฝึกทำคอนเทนต์ใหม่ๆ เรียนรู้จากการทดลองและความผิดพลาด โซเฟียตระหนักว่า ก้าวแรกไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกคลิปที่สร้างคือบทเรียน ทุกคำวิจารณ์คือแรงผลักดัน แม้โลกออนไลน์จะมีทั้งแสงสว่างและเงามืด แต่ถ้าเรายืนหยัดและกล้าลอง โอกาสจะมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง ในช่วงเวลาที่โซเฟียใกล้หมดแรง เธอพบว่าความฝันกับความจริงต่างกันมาก เธอเริ่มสงสัยในเส้นทางที่เลือก และคิดจะหยุดกลางทาง แต่ความช่วยเหลือจากไมค์และเพื่อนใหม่ในวงการออนไลน์ กลับช่วยจุดประกายไฟในใจอีกครั้ง เธอได้เข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้วัดจากยอดวิว หรือยอด follow เพียงอย่างเดียว แต่คือการเดินทางที่ไม่ยอมแพ้
โซเฟียตัดสินใจก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง คลิปของเธอเริ่มได้รับความสนใจและแรงสนับสนุนจากคนที่เข้าใจความตั้งใจ เรื่องราวของเธอยังไม่จบแค่เพียงนี้ เพราะก้าวแรกของนายหน้า TikTok คือเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางยาวไกล โซเฟียทายังคงสงสัยในเส้นทางที่ไม่แน่นอนของโลกออนไลน์ และอนาคตที่ยังเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เธอยังคงเดินต่อไปด้วยความหวังในใจ ขอบคุณที่รับชมเรื่องราวก้าวแรกนายหน้า TikTok ติดตามนิทานดีๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจจากช่องพรุ่งนี้เช้า Story ช่วงเวลาแห่งความสุข เจอกันใหม่ในตอนหน้า